ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันที่7นี้นะ FC ครับนะ วันที่7ที่เจอกันนะครับ ทุกท่าน วันที่7นี้ครับ FC ครับ สนุกแน่นอนครับ ครับฝาก FC ติดตามชมนะครับ เมื่อวันที่7นี้นะครับนะ ขาหมูกับไอ้ไหลพระนครนะครับ แล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับ จะไปที่หน้าศาล นะครับ จะไปที่หน้าศาล นะครับ งานนี้ครับสิครับ สนุกแน่นอนครับ สนุกแน่นอน บันเทิงเริงใจแน่นอนครับ นะพวกเราอยากจะไปเห็นหน้าไอ้เกิบ กับอีดำนะครับ ที่มันปั้นหน้าเข้าหากันนะครับพี่สี่ พวกเรานะครับนะ จะไปดู อัปเดตตามเคลื่อนไหว ในการสู้แพ่งในครั้งนี้ แล้วจะเข้าไปเป็นสักขีพยาน พวกเราจะไปนั่งในศาลกัน ไปดูสีหน้าไอ้เกิบ ไปดูคนหัวเสีย ไปดูสีหน้าไอ้ดำ เราเข้าไปในฐานะพลเมืองดี คอยสังเกตการณ์ นะพร้อมกับทีมงานทนาย นะครับ พร้อมกับ ทีมงานทนาย นะครับ นะของ FC ไม่ใช่ทีมงานทนายประชาชนนะครับ ทีมงานทนาย ขาหมู ในวันที่7นี้ครับ นะข่าวด่วนนะข่าวด่วนผมบอกเลยว่า วันที่7นี้ครับ FC ครับ สนุกแน่นอน นะครับ สนุกแน่นอนครับนะ รอติดตามชมได้ครับนะ รอติดตามชมได้ครับ เพราะฉะนั้น วันที่7นี้ครับ จะมีคนที่หน้าเสีย จะมีคนอารมณ์เสีย จะมีคนเก็บทรงไม่อยู่ไม่เห็นในขาหมูกับไหลพระนคร แล้วก็อาจจะมีช่างตั้มกับพอลลี่ สองคนมีสวนยางหรือกับทนายด้วย นะ หรืออาจจะมี ใครอีกหลายคนนะครับนะ ในวันนั้นทุกท่าน นะ ในวันนั้น นะครับ รอติดตามชมครับ รอติดตามชม พวกเรา จะไปสังเกตการณ์เรื่องนี้กันวันที่7เดือนหน้านี้ เจอหน้าพวกกูอย่าดิ้นนะ เจอหน้าพวกกูอย่าเครียดล่ะอะไรบาเกิบ นะแล้วก็ดำ เราเจอกันครับ เราจะไปเป็น สังเกตการณ์ในฐานะพลเมืองดี นะไปให้กำลังใจดำ นะแล้วก็ไปให้กำลังใจเกิบ นะครับรวมพลัง นะครับ รอดูครับอาจจะมีคนสติหลุด หัวเสียในศาลไคฟงก็เป็นได้ นะครับถ้างานนี้ครับโอ้โห ไหลพระนครประกาศลั่นเลยว่า จะไป นะครับแล้วขาหมูก็จะไปกับทนาย นะคะนะ สนุกครับ นายสี่ครับสนุกแน่นอนครับไม่ต้องห่วง นะ มันเป็นเพียงแค่เริ่มต้น แล้วนะครับ FC ครับน้อยคนครับที่จะชนะ เรื่องแพ่ง ชนะเรื่องแพ่ง การที่ป่าไม้เขาจะตั้งค่าเสียหาย ประเมินความเสียหายเขาต้องคิดไตร่ตรองเอาพอเหมาะเอาพอควร เขาไม่ได้เอาแบบว่า ทุกเม็ด นะครับเพราะฉะนั้นคดีแพ่งแพ้แน่นอน ทุกคน แพ้แน่นอน นะครับ เพราะว่าอะไรสิครับการที่เขาไปตรวจสอบเนี่ย อันนี้ความเสียหายแค่สระน้ำ นะครับแค่สระน้ำนะครับ ที่ผมทราบข้อมูลมายังไงมันต้องเสีย 78,000 อยู่แล้วนะข่าวดีของพวกเรา นะข่าวดีผมได้ปรึกษาทนายว่า ค่าเสียหายที่ทางรัฐ แจ้งมานั้น ไม่เคยมีใครที่จะขอลดได้เลยนะครับ ค่าเสียหายนะครับไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลา ที่ต้องมาลดให้กัน ไม่ใช่ปลาทูนะครับ3 เข่ง 100เหลือ3 เข่ง 90หรือ3 เข่ง 80ไม่ได้ครับ เป็นข่าวดีทีนะข่าวดีของเราเพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปขอส่วนลดสู้แพ่งส่วนลด ให้เหลือสัก 50,000 40,000 30,000มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาประเมินความเสียหายจากความเป็นจริง และธาตุอาจจะน้อยหรือดินหายไปไหน นะครับดินคิวเท่าไหร่ นะครับเขามีทีมงานประเมินของเขา นะครับก็เป็นข่าวดีครับงานนี้ครับแพ้อีกแล้วครับ อาญารับสารภาพไปแล้วแพ่งก็แพ้อีก นะแพ่งก็แพ้อีก นะครับ ไม่มีทางที่จะไปลดได้สิครับ คำสั่งคุณรับสารภาพไปแล้วในส่วนอาญาก็จบแล้ว นะแต่ส่วนแพ่งคุณจะไปสู้ ยากครับ ผมบอกเลย ยากครับ นะครับยาก นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามชมครับว่า อีดำไก่เกิบ จะไปแผ่ไหน วันที่7นี้รู้กันครับ นะครับวันที่7นี้รู้กันนะครับรู้กันเลย รู้เรื่องกับเบื้องหลังครับไม่ต้องห่วงครับ ใครทำอะไร ก็ต้องได้รับตามนั้น นะครับ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะครับใครทำอะไรก็ จะต้องรับกรรมตามนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันที่7นี้นะครับ เราจะไป เป็น กำลังใจ นะแล้วก็จะไปเป็น กำลังใจให้กับไอ้เกิบกับอีดำ นะครับอาจจะมีช่อดอกไม้ไปให้ นะอาจจะมีช่อดอกไม้ไปให้ นะครับ แต่เป็นดอกไม้จันทร์ ให้กับอีดำไอ้เกิบนะครับ นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะ ฝากไว้ให้คิด พิจารณาด้วย นะครับ นะ ในวันที่7เรามีนัดกันนะครับสี่ ผมก็อาจจะเดินทางวันที่6นะครับ วันที่6นะครับ ที่ศาลมุกดาหาร นะครับ งานนี้ครับบันเทิงเริงใจครับ เพราะที่ครับส่วนมากนะครับ ที่ผมโทรคุยกับ หลายๆที่นะฮะที่ผมอยากจะทราบข้อมูลอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าไอ้ส่วนลดเนี่ยมันขอได้แต่ว่าไอ้ที่เขาประเมินไปอ่ะ ก็คือประเมินตามความเป็นจริง นะ มันขอได้แต่เขาจะลดให้หรือเปล่า อันนั้นนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยลดนะครับ ส่วนมากจะไม่ลดนอกจากว่า เอามาแย้งกัน นะเอามาแย้งกัน ไม่ได้ครับ 78,000มึงต้องเสีย 78,000มึงจะมาใช้ อะไรไม่ได้กูจะไม่ยอมว่ากูจะให้มึงเสีย 78,000เต็มๆไม่แน่นะอาจจะมีเพิ่มเป็นแสนก็ได้นะ ไม่แน่นะ อาจจะมีเพิ่มเป็นแสนก็ได้ นะครับก็ฝากคิดพิจารณาด้วย นะครับ งานนี้ครับสนุกครับ วันที่7นี้สนุกแน่นอนเจอกันที่หน้าศาลครับ วันที่7นี้มีข่าวดีนะ7นี้มีข่าวดีของพวกเรานะครับ นะเพราะฉะนั้น FC ครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันที่7นี้นะครับนะสนุกแน่นอนบันเทิงเริงใจแน่นอน นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่อยากให้กำลังใจกันต่อมา เราใครจะไปคดีอื่นใครจะไป ข่าวอื่นก็ไปแต่ผมยังอยู่ข่าวนี้ จะขบี้อีดำ กับไหล นะจะขบี้ขยี้ ไม่ให้มีที่ยืนในสังคม นะครับ โอเคทีแล้วนะไว้เจอกันครับเดี๋ยวผมจะเดินทางวันที่6ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดนะสิครับขึ้นไลฟ์สดอยู่ นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ